สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระเหรียญมาแนะนำครับ เป็นเหรียญพระแก้วมรกต พศ 2475 นะครับ หรือ 150 ปีรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน องค์นี้พิเศษคือบล็อกสุวรรณประดิษฐ์นะครับ ก็จะมีบล็อกสุวรรณประดิษฐ์ห้างเตียงเซ้งเพาะช่างนะฮะ แล้วก็แพงที่สุดน่าจะเป็นบล็อกนอกนะครับ บล็อกนอกจะแพงสุดครับ จะมีพวกนี้ก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อทองแดง เนื้ออัลปาก้านะครับ แต่นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ องค์นี้เคยติดรางวัลที่ 2 มา 2 หรือ 3 เนี่ยฮะมา 2-3 รายการนะครับ 2 กับ 3 นะครับ สวยดี เหรียญดีปีเก่านะครับ เก่ามากนะฮะสุวรรณประดิษฐ์นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ